เอาอะไรมา
เอาเป็นกล่องมาค่ะ
เอาเครื่องคิดเลขมา
เครื่องคิดเลขเหรอ
ใช่
ไหนลองดีดเลขให้ฟังหน่อย
มันไม่ได้เปิดเสียงแต่ว่ามัน ดึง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 1 2 3 4 5คูณ1 2 3 4 5อาฉีกกล่องให้ดูหน่อยจ้ะ
ฉีกเลยเหรอ
จ้ะฉีกจ้ะ แปลว่าไม่ใช่แล้วฉีกไม่ได้ไม่ใช่แล้ว
อ่ะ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 นิดนึงนะ นิดนึงนะ นิดนึงนะ
โอเค อุ้ย ฉีกจริงไม่ใช่ แปลว่ากระดาษแต่ว่าไม่ใช่กล่องแล้วแหละ
ดูดีๆฟังอีกทีไหมฟังอีกทีไหม
มา
หนึ่งสองสาม
โบชัวพังเหอะ
ไหนลองถอดฝาให้ดูหน่อยค่ะ
เอ้ยไม่ใช่กดผิด <laughs> กดผิดเลขเลยฟังมา
มีกดผิดด้วยว่ะ
อ่ะ
ขออีกรอบ
โอ๊ยมันเป็นอะไรวะเครื่องคิดเลขอะ
ไหนลองใส่กลับ
ใส่อะไรจ๊ะ
ใส่กลับไป
ใส่กลับคืนเหรอ ได้ยินไหมอ่ะ
ทำไมเสียงมันแปลกๆอ่ะ
ลองขูดขูดกระดาษสิกล่องพูดผิด
ฟังนะ
อู้ เออฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วว่าอะไรเป็นไงฉันทายถูกแน่นอน
อะไรวะ
ง่ายมากอ่ะ บับเบิ้ลค่ะจอกมากง่ายมากค่ะ
รีโมท
1 2 3